หนึ่งจุดสามนะ
เข้าไปที่
วันนี้มีเครื่องพิมพ์บาร์โค้ดรุ่นใหม่มาแนะนำค่ะ รุ่นอะไรคะคุณเต้ย แนะนำนิดนึงค่ะ
อ่าเบิร์ดรุ่น หกสี่สองสอง ครับ
หกสี่สองสองค่ะ
รุ่นนี้ connect ผ่านบลูทูธใช้งานง่ายนะครับผม
ค่ะ
มีแค่มือถือเครื่องเดียวก็สามารถปริ้นได้นะครับผม
เอออย่าเพิ่งกด save นะ
ค่ะ
นะครับ โดยใช้แอปตัวนี้ครับ
เลือก ที่เก็บมันก่อน
Print Label นะครับผม
อันนี้แอปเนี่ยเราเราต้องอัปโหลดมาเองใช่ไหมคะ หรือว่ายังไง
อ่าดาวน์โหลดมาจากอ่า Google Play ได้เลยครับผมนะครับชื่อ
นะฮะ โดย
อ่า Print
ชื่ออะไรคะ
ปกติ
Label
อยากสร้างเป็น
Print Label นะครับผม
อ๋อ Print Label ค่ะ
นะครับ
นะ
ค่ะ
แล้วก็จะก็จะปริ้นได้แบบเต็มคาราเบลเลย
ก็ในนามมันชาติ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ครับเปิดแอปขึ้นมา
แล้วแล้วยังไงคะอ่าฮะ
เปิดแอปขึ้นมานะครับผมตรงนี้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้ให้นะครับผมนะครับ เราสามารถที่จะสร้างบาร์โค้ดหรือสั่งปริ้นสติ๊กเกอร์ไซส์อื่นได้
แล้วอย่าเพิ่งนะ
ค่ะ
แต่วันนี้เราจะมาโชว์การปริ้น
ไม่
ผ่านฟอร์มของ Shopee นะครับ
เอ่อ buy ไว้ก่อน
เราก็เลือกที่ตรงนี้แล้วก็เลือกเป็นปริ้นผ่าน พี ดี เอฟ
อ่าแล้วค่อยมาสร้าง
นะครับ
buy เดียว
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เลือกตัวอย่างที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
แล้วตัวโปรแกรมก็จะ preview ขึ้นมาตรงนี้
อ๋อ
นะครับ จะเป็นไซส์นะครับผมเป็นร้อยคูณร้อยห้าสิบนะครับ
buy เลย
เป็นไซส์สติ๊กเกอร์สี่คูณหกไซส์นี้เลย
อ๋อสี่คูณหกค่ะ
หนึ่งไว้ก่อน
ใช่ครับจากนั้นกดสั่งปริ้นนะครับ
อ่าเซล
ก็จะเลือกเป็นจำนวนว่าจะรับปริ้นกี่ดวงนะครับ
นะเสร็จแล้วเราคลิกที่ buy นี้
ค่ะ
จากนั้นตัวเครื่องก็จะทำการส่งข้อมูลนะครับ มาที่ปรินเตอร์ ก็จะปริ้นออกมานะครับ
อ๋อ
ตัวนี้
อ๋อ ง่ายดาย
ง่ายครับผมตัวนี้นะครับ
อ๋อ สะดวก ไม่ต้องมี ไม่ต้องมีเครื่องคอมก็ใช้ได้เลยถูกไหมคะ
ใช่ใช่ครับผมนะครับ
มีแค่มือถือ
สำหรับ ใช่
แล้ว
สำหรับแม่ค้าออนไลน์ยุคใหม่ใช้มือถือเครื่องเดียวก็ปริ้นได้
ชาติบาย
โอเค ขอบ
ครับ
ขอบคุณครับ